โอเคครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 42 ให้ r แทนเซตของจำนวนจริง ถ้า f เป็นฟังก์ชันจากคอนจาไป r โดยที่ f 3เท่ากับ 11 และลิมิต x เข้าใกล้ 3 ของ x fx ลบ3ลบ333 หารด้วย x ลบ3เท่ากับ 2013 และอัตราการเปลี่ยนแปลงของ fx เทียบกับ x ขณะที่ x เท่ากับ 3 เท่ากับเท่าใด ก่อนอื่นเลยเรามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ fx เทียบ x คืออะไร ก็คือ d by dx fx ถูกไหม เขาก็คือเขาให้หาค่า diff x ที่ x เท่ากับ 3 นั่นเองเนาะ เอ้ย diff fx ขอโทษครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ เราจะรู้ค่า diff fx เราก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่า fx หน้าตายังไง ซึ่งข้อนี้วิธีการทำก็จะใช้สมบัติของลิมิตครับ นี่พี่เล่าลงมานะ ลิมิต x เข้าใกล้ 3 ของ x fx ลบ3 3 3 x ลบ3เท่ากับ 2013 และเรามีเขาให้อย่างหนึ่งก็คือ f 3เท่ากับ 1 1 1ปึ๊บ ทีนี้ข้อนี้ต้องทำยังไง ข้อนี้นะครับวิธีการก็คือ พี่ทำอย่างนี้ ดูดีๆนะดูดีๆนะ น้องเห็นอย่างนี้น้องรู้สึกถึงน้องรู้สึกว่ามันคล้ายคล้ายอะไรครับ เคยเห็นอันนี้ไหม ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f ของ x บวก h ลบ fx ส่วน h หน้าตาคุ้นๆหรือเปล่า อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเท่ากับ d by dx ของ fx ไง เพราะฉะนั้นเขาให้อันนี้มาคือเขาใบ้เราไว้หนึ่งเนาะก็คือให้เราเปลี่ยนรูปมันมาเป็นอย่างนี้ เราก็ใช้ได้ ทีนี้ d by dx ของ fx เนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือไอ้ก้อนนี้ครับเขาเรียกว่า differentiate เนาะแบบใช้นิยามครับ คือน้องเนี่ยสามารถใช้อย่างนี้นะครับในการหาค่า diff fx ได้ หรือไม่ก็น้องจะใช้เป็นสูตรเลยก็ได้ครับเนาะมันก็ให้ผลเท่ากันแต่ว่าแบบนี้จะนานกว่าเนาะทีนี้เรากลับมาดูของที่ของเราดีกว่า เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าโอเค bye bye ลิมิตของนี่ ทีนี้เขาบอกว่า f เนี่ย f 3เท่ากับ111ถูกไหมทีนี้พี่เปลี่ยนใหม่ลิมิต x เข้าใกล้3โทษครับ ของ x f x ลบ f 3เท่ากับ111เพราะฉะนั้นพี่ได้เลยว่าเป็น 3 คูณกับ f 3ส่วนด้วย x ลบ3เท่ากับ 2013 แต่มันยังไม่จบครับ เพราะมันไม่ง่ายขนาดนั้นเนาะทีนี้ Fx เนี่ยครับเข้าใกล้3ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่สามารถทำอย่างนี้ได้ครับ ลิมิต x ลบ3จะเข้าใกล้0ถูกไหมครับเพราะถ้าลิมิต x เข้าใกล้3ลิมิต x ลบ3จะเข้าใกล้0ถูกไหมทีนี้ ก็จะกลายเป็น x fx ตัวนี้เป็นเหมือนเดิมลบ ส่วน x ลบ3เท่ากับ2013ทีนี้ดูดีๆนะ พี่เปลี่ยนครับให้ x ลบ3เท่ากับ h เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ h บวก3ไง ทันนะเพราะฉะนั้น ลิมิตนี้ก็จะเปลี่ยนหน้าเป็นลิมิต h เข้าใกล้0โดยที่ x เท่ากับ h บวก3 f ของ h บวก3ลบ3 f 3ครับ หารด้วย h เป็นไง เท่ากับ2013นี่ ทีนี้น้องก็จะได้แล้วใช่ไหมว่าตามตัวนี้มันคือสภาพมันคือรูปของ diff เลยเนาะแต่สำหรับคนที่ยังงงนะครับคืออย่างนี้ พี่จะเขียนให้มันดูง่ายขึ้นนะด้วยการพี่จะกำหนดครับ กำหนดอะไรดีกำหนดฟังก์ชัน g ขึ้นมาตัวหนึ่ง กำหนดฟังก์ชัน g ซึ่ง gx เท่ากับ x fx ทีนี้พี่ก็จะได้ว่าอะไรครับ g ของ h บวก3เท่ากับ h บวก3คูณกับ f ของ h บวก3ถูกไหม เพราะก็คือ gx เท่ากับ x กับ x ถูกป่ะพี่ก็แทน h บวก3เข้าไปทีนี้ g ของ3ครับ ก็เท่ากับ แทน3เข้าเป็น x ก็เป็น3 f 3นั่นเองถูกไหมเพราะฉะนั้น ลิมิตของ h เข้าใกล้0ของ g ของ h บวก3ลบ g 3หารด้วย h เนี่ย มันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันก็จะเท่ากับ d by dx ของ gx ถูกไหมครับ ไอ้ของ g 3ถูกไหมฮะ ถูกไหมถูกไหมถูกไหม ถูกไหมถูกไหมถูกไหมดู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 ก็คือเท่ากับ diff g 3มาเลยเนาะเอ้ย คือเขียนอย่างนี้จะงงเนาะพี่ก็เขียนเป็น d by dx ของ gx โดยที่ x เท่ากับ3นั่นเอง เห็นไหม หน้าตาเหมือน diff เลยเนาะก้อนนี้หน้าตาเหมือน diff ไหม เหมือน diff เนาะ มันก็เลยกลายเป็น diff ไงทีนี้แล้วพี่พูดถึง g ทำไมก็เพราะว่า นี่ครับ มันเท่ากันไง เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่าอะไรเห็นไหมคือบรรทัดนี้ครับมันเท่ากับบรรทัดนี้ถูกปะ ของบรรทัดนี้เท่ากันเนาะ ถูกไหมเพราะว่า g h บวก3มันเท่ากับ h บวก3 fx ถูกไหมก็กลายเป็นนี้และ g 3เท่ากับ f 3คูณกับ3ซึ่งก็เท่ากับอันนี้เห็นไหมมันเท่ากันไปเป๊ะเลยส่วน h แล้วพี่ได้แล้วคราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บพี่ได้เป็น diff ของ gx ถูกปะเพราะฉะนั้น ถ้าพี่อยากหา คำตอบของพี่ก็จะเปลี่ยน เมื่อกี้พี่น้องจำได้ไหมว่าเราเริ่มต้นที่อะไร เราบอกว่าเราต้องหา diff ของ fx ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเปลี่ยน diff ของ gx เนี่ยครับกลับให้กลายเป็น diff ของ fx ด้วยการแทน gx ด้วยไอ้นี่ไง นี่แทน gx ด้วย x fx นั่นเอง ทีนี้แล้วไงต่อ ก็ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าครับ จำกันได้เนาะ เอ้ยขอโทษไม่ต้องมีขีดนี่นะ โทษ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  จะเท่ากับ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าใช่ไหมเพราะว่ามัน x คูณกับ f x ถูกป่ะ หน้า diff หลัง x f prime x เขาเป็น diff หลัง บวก หลังครับ หลังคือ fx diff x ได้1ถูกไหมก็ไม่ต้องคูณเข้าไป โอเค ทีนี้เราได้เรียบร้อยแล้วว่า ไอ g prime x ก็จะเท่ากับก้อนนี้ถูกป่ะ เฮ้ยพี่เขียนไว้ไกลจังเลยขอโทษ g prime x ก็จะเท่ากับก้อนนี้ถูกไหม ถูกไหมถูกไหมถูกไหม เนาะ g prime x เท่ากับเท่านี้ แล้วคำถามแล้วคราวนี้ ไอ้ก้อนเนี้ย ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าว่า ก้อนนี้คือ g prime x ถูกไหมครับ ซึ่งมันเท่ากับก้อนนี้ ถูกไหมซึ่งมันเท่ากับ2013เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่า ไอ้นี่โดยที่ x เท่ากับ3นะ จะเท่ากับ2013ครับ ทันนะครับ ทีนี้แล้วไงต่อ เราก็จะได้ว่า3พี่ก็แทน3เข้าไปในตัวนี้นะ3คูณกับ f prime 3บวกกับ f 3เท่ากับ2013นั่นเอง ทีนี้ เขาถามอะไร เขาถาม diff ของ fx โดยที่ x เท่ากับ3ถูกไหม พูดง่ายๆคือเขาถามตัวนี้นั่นเอง ถูกไหมครับ แล้วเราสามารถหาตัวนี้ได้หรือเปล่า หาได้นะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า f 3เท่ากับ111เพราะฉะนั้น เราก็ได้ว่า3คูณ f prime 3บวก111เท่ากับ2013นั่นเอง เพราะฉะนั้น3คูณ f prime 3จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับลบกันได้1,902ถูกไหมงั้นก็จะเหลือ f prime 3เท่ากับเอา3ไปหารก็ได้6 6 6 3 4ครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่42นั่นเอง ข้อที่42ก็จะตอบ634ครับ โอเค พี่ดูอีกทีพี่ทวนให้ดูอีกทีว่าทำไง ก็คือ เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันหน้าตาคล้ายๆการ diff โดยใช้นิยามถูกไหม การ diff อย่างเงี้ยหน้าตาคล้ายๆกันเลย เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเปลี่ยนมันเข้าหาการ diff เชิงนิยามครับ ด้วยการ จัดรูปนิดนึงเนาะ จัดรูปนิดนึงให้ด้านใต้ให้ด้านใต้กลายเป็นศูนย์ก็จะจัดได้อย่างนี้ เมื่อ h เท่ากับ x ลบ3เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดว่าคนที่ทำโจทย์เยอะๆเนี่ยครับก็จะพอดูออกเลยว่าก้อนนี้ครับมันเท่ากับ x มันเท่ากับ diff ของ คือก้อนนี้มันเท่ากับ diff ของ d by dx ของ x fx เนาะ โดยที่ x เท่ากับ 3 แต่ก็สำหรับคนที่ดูไม่ออก พี่ก็จะใช้วิธีพี่ก็จะทำให้ดูนะอย่างนี้ ก็คือแทน gx ด้วย x fx ซึ่ง พอทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะได้ว่า g ของ h บวก3มันเท่ากับก้อนนี้ ก้อนข้างหน้า ได้ว่า g ของ f f เอ้ยขอโทษครับ g ของ 3 ได้เท่ากับก้อนข้างหลัง เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเปลี่ยน พี่ก็เอาไอ้ค่าไอ้ฟังก์ชัน g เนี่ยเข้าไปแทน ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ออกมา ก็จะได้ diff ออกมาเลยเนาะ ก็กลายเป็น diff ของ gx t x เท่ากับ3นั่นเอง ทีนี้ พี่ก็เลยเอา เพื่อแต่ว่าคำตอบของเราเราไม่ได้ถาม gx ใช่ป่ะเราถามเป็น fx เพราะฉะนั้นพี่ก็เอา x fx กับเท่าไปแทนใน gx แล้วก็ diff มันออกมาโดยใช้สูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า แล้วก็ที่อย่าลืมนะครับว่าที่ x เท่ากับ3แล้วคราวนี้มันก็จะเท่ากับค่าที่เขาให้ไว้ก็คือ 2013 นั่นเอง ทีนี้ก็ไม่ยากแล้วที่เหลือ เพราะว่าเขาถามค่านี้ไง ถูกป่ะ แล้วเราก็แก้สมการออกมา เพราะว่าเขาให้ f 3มาอยู่แล้ว ก็จะได้เป็น f prime 3เท่ากับ 634 พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นภาษาไทยนะฮะ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ fx เทียบ x ขณะที่ x เท่ากับ 3 เท่ากับ 634 ครับ โอเค จบข้อที่ 42 ครับ